บอกได้คำเดียวว่าตอนนี้นะคะ เราเขินหนักมากค่ะ ไทยเขินหนักมากจริงๆนะคะ เพราะว่าคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องจ้า แอดกำลังพูดถึง Blackpink The Movie นะคะ ที่เขาดูกันไปหลายประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ เราก็รอดูเพราะว่าเป็นการครบรอบ ห้า ปีที่สาวๆเดบิวต์มาด้วยนะคะ ตอนนี้แอดมีสถิติมาให้ดูแล้วค่ะ เขาบอกว่าเปิดตัวไป ห้า วันในเกาหลีใต้นะคะ ยอดผู้ชมอยู่ที่ ห้าแสน คนค่ะ อันนี้เฉพาะในเกาหลีนะคะ ซึ่งพูดเลยว่าเสียดายมาก ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า แล้วก็ตัวเลขนะคะ ยอดผู้ชมรายได้เนี่ยทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศอย่างแน่นอนนะคะ ในเกาหลีค่ะเขาก็ฉายที่ ซี จี วี นะคะ แล้วก็มีรูปแบบต่างๆให้เลือกตามกำลังทรัพย์เลยนะจ๊ะ มีเปก็เปไปค่ะ อย่างเป็นโรงหนัง Screen X แล้วก็มีเป็น โฟร์ ดี เอ็กซ์ ด้วยนะคะ เสียงสาวๆนี่จะเหมือนแบบ โอ้โห นั่งล้อมรอบเราอยู่เลย เป็นไง แอดก็ present เหมือนดูแล้วนะคะ แอดก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ไม่อยากจะคิดนะ คิดแล้วก็ของขึ้นนะคะ จริงๆวันนี้วันแม่เป็นวันหยุดด้วย ถ้าเกิดไม่มีโควิด สิบเก้า แอดเชื่อเลยว่าทุกคนนะ Blink Lily เนี่ย ไปจองตั๋วกันเกลี้ยงแล้วเลยนะคะ เผลอๆพาคุณแม่ไปดูด้วยอะประมาณนั้นอะไม่แน่เขาอาจจะจัดโปรโมชั่นด้วยวันแม่ แอดเชื่ออย่างนั้นนะ แล้วคิดดูสิ หนึ่งในสมาชิกของเราอะเป็นคนไทยอะแต่เรายังไม่ได้ดูมันเขินนะ นอกจากเกาหลีใต้แล้วอย่างที่บอกไปค่ะ ตอนนี้กว่าร้อยประเทศนะคะ ได้ชมแล้ว แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ค่ะที่ฉาย Blackpink The Movie อยู่ตอนนี้ประมาณ สามพัน แห่งอะนะคะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ขายดีที่สุดในประเทศไหน ทายมาแล้ว ติ๊กตอก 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 หมดเวลาเวลาหมดแล้วค่ะ แอดเฉลยเลยนะ ก็อยู่มากที่สุดในเม็กซิโกค่ะ รองลงมาคือสหรัฐอเมริกา ตุรกี บราซิล แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ทุกคนคะ เม็กซิโกมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ สุดยอดไหมล่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยนับจากแค่ประเทศที่มันฉายได้นะ คือโควิด สิบเก้า จางแล้ว โรงหนังเปิดแล้วนะ ไม่ได้รวมแบบเอเชียของเราหรือหรือว่าอีกหลายประเทศที่คลั่งน้องนะคะ หรือว่าคลั่งแบ็คพิงค์ยังมีอีกนะ อันนี้เฉพาะปัจจุบันก็คือเม็กซิโกมาแบบมา win number one เลยค่ะ และมี plan ค่ะว่าจะขยายนะ โรงภาพยนตร์ที่ฉาย Blackpink The Movie อีก สี่พันสองร้อย แห่งเลยนะคะ หลังจากมีการผ่อนปรนนะมาตรการโควิด สิบเก้า ด้วย เขาบอกว่าโดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็คือทางเราเนี่ยเขาคาดหวังไว้มากเลยนะคะ ได้แต่ถอนหายใจค่ะ หลายคนดูก็คงถอนหายใจไปพร้อมกันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเราต้องได้ดูสักทางใดทางหนึ่งนะคะ เรามาดูคนที่เขาครองแชมป์อยู่ตอนนี้ก่อนนะคะเม็กซิโกนี่แหละค่ะ ว่าเขามีความคลั่งรัก Blackpink แค่ไหนนะคะ เขาก็มีแบบว่า Blackpink มี Blink เม็กซิโกอยู่หลายเพจหลายบ้านเลยนะคะ และนี่แหละค่ะถึงขนาดแบบลงโปรโมทกันแบบหนักๆเลยนะว่า เตรียมไปดูกันนะ สิบสองถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ Blackpink The Movie เขาก็กระจายข่าวกันหนักมากเลยนะคะ และมีการรวบรวมโรงภาพยนตร์ในประเทศเขาที่ฉายเอาไว้ด้วยชัดๆแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันไปดูค่ะ แล้วก็มีการโพสต์จั่วหัวเลยนะแบบพร้อมหรือเปล่าที่เราจะมาทลาย box office กันนะคะ สุดยอดเลยไม่แน่ใจว่าในเม็กซิโกเนี่ยเอ่อ Blackpink The Movie เนี่ยนะคะเขาเรียกว่ารายได้นะเอออยู่บนบนของ Box Office ของบ้านเขาแล้วหรือยังนะคะเนี่ยนะคะแผนประชาสัมพันธ์เขาค่อนข้างจะรุนแรงเอาการเลยนะคะอะต้องลองดูค่ะ ตอนนี้ในประเทศที่เปิดดูได้แล้วเม็กซิโก number one แต่หลังจากนี้พอโควิดคลายแล้วมันจะยังไงนะคะ เดี๋ยวคงต้องมีสถิติตามกันมาอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ มาทายกันเล่นๆดีกว่าว่าถ้าเกิดนะสมมุติว่าไม่มีโควิด สิบเก้า นะคะแหมแอดสมมุติเรื่องเป็นไปไม่ได้อีกแล้วเนาะสมมุติว่าตอนนี้ไม่มีคิดว่าทางฝั่งเอเชีย แถบบ้านเราเนี่ยนะ ประเทศไหนจะดูนะคะ Blackpink The Movie ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทายกันมาเล่นๆหน่อยค่ะ